วัสดีค่ะทุกคน คนไทยในต่างแดนนะคะ วันนี้สุจะพาทุกคนไปดูนะคะ ผักผลไม้ที่สุปลูกนะคะ ว่าเขาจะโตมากน้อยแค่ไหนค่ะ ทุกคนไปดูกันนะคะ ไปค่ะ นี่ค่ะพริกสุนะคะ ก็โตแล้วนะคะ เริ่มแตกกิ่งก้านแล้วค่ะทุกคน ต้นนี้ก็ปลูกข้างต้นผักสลัดนะคะ ผักสลัดนี่ก็เริ่มจะออกดอกแล้วค่ะทุกคน ส่วนต้นนี้เริ่มออกดอกแล้วนะคะ พริกสุค่ะ สุก็ปลูกผักสวนผสมนะคะ ปลูกพริกด้วย ต้นแมงโกก็ขึ้นแซมด้วยค่ะทุกคน แค่มีทั้งต้นพริก แล้วก็ต้นใบแมงลักนะคะทุกคน เดี๋ยวสักพักก็จะได้กินพริกแล้วนะคะทุกคน ก็มีแมงลักโหระพาผักสลัดนะคะ คอปสลัดนี่ค่ะก็ออกดอกแล้วค่ะทุกคน ก็เริ่มเก็บกินไม่ได้แล้วค่ะ เพราะเขาเริ่มออกดอกแล้วนะคะ คอปสลัดค่ะ นี่ก็เป็นผักสลัดสูตรนะคะ ตอนนี้เขาเริ่มออกดอกแล้วค่ะ ก็เวลาเขาออกดอกนะคะ เวลาเมล็ดพันธุ์เขาร่วงหล่นลงดินนะคะ เราก็เดี๋ยวเขาก็จะขึ้นมาอีกค่ะทุกคน เขาร่วงนะ เขาร่วงลงไป เดี๋ยวเขาก็จะขึ้นมาใหม่นะคะ ก็ทำให้เราได้กิน มีผักสลัดกินอีกนะคะ ในปีถัดๆไปค่ะทุกคน นี่เป็นผักแมงโกนะคะ งามมากค่ะทุกคน งามในทุกสภาพดินค่ะ เขาเป็นผักที่เหมือนประมาณว่าทนสภาพดินทนแล้งอะไรได้เงี้ยนะคะทุกคน เขาจะงามมากค่ะ นี่ก็เป็นกุยช่ายนะคะ เริ่มออกดอกแล้วนะคะ กุยช่ายฝรั่งค่ะทุกคนมะเขือเทศนะคะทุกคน เก็บไปกินกับส้มตำนี่แซ่บอร่อยนะคะ ตำส้มแซ่บค่ะ อร่อยค่ะทุกคน ค่ะบางส่วนแฟนสุก็เก็บไปรับประทานบ้างแล้วนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ แฟนสุก็เด็ดกินไปบ้างแล้ว แล้วก็ได้นำไปแจกเพื่อนบ้านด้วยค่ะทุกคน ส่วนตอนนี้ก็ลูกเขายังไม่สุกนะคะทุกคน อันนี้ก็น่าจะเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งค่ะทุกคนนะคะ ส่วนตรงนี้ก็ออกลูกเล็กๆเต็มเลยค่ะทุกคน ลูกเล็กๆกำลังจะเป็นลูกใหญ่นะคะ เต็มช่อเลยค่ะ พริกสุนะคะที่ปลูกในโรงเรือนเพาะชำนะคะ เริ่มออกดอกแล้วค่ะทุกคนนี่ค่ะ เริ่มมีดอกแล้วนะคะ นี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งค่ะ ต้นเขาก็เริ่มสูงแล้วค่ะทุกคน นี่ก็เป็นโหระพานะคะที่สุนำแยกมาจากข้างนอกแล้วก็มาปลูกในเรือนเพาะชำค่ะ นี่เป็นพริกนะคะที่ลูกสาวแฟนนะคะนำมาให้ปลูกก็เริ่มโตแล้วค่ะทุกคน อีกต้นหนึ่งก็เริ่มโตขึ้นมาหน่อยหนึ่งแล้วนะคะทุกคน จากตอนแรกเขาต้นนิดเดียวนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มเป็นสีเขียวๆแล้วนะคะ เริ่มโตแล้วค่ะ นี่ก็เป็นต้นแมงลัก แล้วก็ข้างหลังนั้นก็เป็นแคนตาลูปค่ะทุกคน โหระพาค่ะ เรานำมาปลูกในเรือนเพาะชำนะคะ โหระพาค่ะ ก็เริ่มโตแล้วค่ะ ค่ะทุกคน ค่ะทุกคนมาอัปเดตกันค่ะ นี่เป็นแคนตาลูปของสุนะคะ เริ่มโตเริ่มมีลูกมีผลแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะได้กินแคนตาลูปแล้วนะคะทุกคน นี่ค่ะทุกคนนี่ เริ่มออกดอกแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมีลูกแล้วค่ะ ต้นลูกนี้นะคะกำลังจะโตค่ะทุกคน นี่ค่ะ ด้านนี้เขาก็เลื้อยมานะคะ เลื้อยมาถึงข้างบนเลยนะคะทุกคนนี่ค่ะ ค่ะกำลังออกผลเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะกำลังมีผลเลยค่ะทุกคน แล้วก็มีบวบนะคะเลื้อยขึ้นมาถึงข้างบนเลยค่ะทุกคนผักขึ้นช่ายสุนะคะ พอฝนตกได้ฝนงามมากเลยค่ะทุกคนงามค่ะ น่ากินนะคะ ดีต่อสุขภาพมากเลยนะคะ ผักปลอดสารพิษค่ะ กินแล้วดีต่อสุขภาพค่ะทุกคน นี่ค่ะแตงโมสุนะคะ ได้ฝนแล้วเขาก็ได้ ฝนเขาก็แตกยอดงามมากเลยค่ะทุกคนแตงโมนะคะ ปลูกผักในต่างแดนนะคะ สุอยู่ที่ประเทศเยอรมนีค่ะ ปลูกแล้วก็ดีใจมากนะคะ ทุกคนที่ปลูกแล้วผักเขาเจริญเติบโตดีนะคะ ในช่วงหน้าซัมเมอร์นี้ค่ะ อันนี้เป็นแตงโมนะคะ นั้นสู่ให้ดูลูกเขายังเล็กอยู่นะคะ ทุกคน มาดูนะคะทุกคนนี่ค่ะ แตงโมนะคะทุกคน ลูกใหญ่แล้วนะคะ เริ่มใหญ่แล้วค่ะทุกคน เมื่อก่อนมีตรงนี้มี2ลูกนะคะ แต่อีกลูกนึงเขาแบบเนี่ยค่ะ นี่ตรงนี้เขาตายนะคะ ก็เลยเหลือตรงนี้ลูกนึงใหญ่เบิ้งเลยค่ะ ทุกคนกำลังจะเริ่มโตแล้วค่ะแตงโมสุนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูอีกลูกนึงนะคะ ทุกคน ไหนคะเดี๋ยวนะคะสุจะ นี่ค่ะทุกคน นี่ค่ะ เดี๋ยวสุ กำลังจะแหวกให้ทุกคนดูนะคะ อยู่ในดง มังโกเลยค่ะ นี่ค่ะ ลูกใหญ่นะคะ ทุกคนสุ นี่ค่ะทุกคน ลูกนี้ กำลังใหญ่เลยค่ะทุกคน ใหญ่ไหมคะลูกนี้ค่ะทุกคน ค่ะเดี๋ยวนะลูกนี้ค่ะทุกคน ก็จะแหวกให้ดูนะในดง เนี่ยมังโกนี่ค่ะ นี่ค่ะ ลูกนี้ก็ยังเล็กอยู่นะคะ แต่ก็แบบ เดี๋ยวต่อไปเขาก็จะเริ่มใหญ่แล้วค่ะทุกคนเห็นไหมคะ แมงโกสุค่ะ พูดผิดนะคะ แตงโมสุค่ะทุกคน เดี๋ยวก็จะได้กินแล้วนะคะทุกคน นี่ก็เป็นโหระพานะคะ ที่สุแยกปลูกออกมานะคะนำมาปลูกใส่ในกระถางสีส้มนะคะ นี่เป็นต้นแมงลักค่ะ สุก็นำมาแยกใส่กระถางนะคะ เวลาเขาปลูกต้นเดี่ยวเขาจะได้โต ต้นใหญ่นะคะ แตกยอดแตกกอดีค่ะ นี่ก็เป็นโหระพาอีกต้นหนึ่งนะคะกำลังโตงามเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูฟักแฟงบวบไทยสุกันนะคะ ไปค่ะ อันนี้เป็นฟักแฟงสุนะคะเนี่ยเลื้อย ออกมาข้างนอกแบบนี้เลยค่ะทุกคน ไปดูกันนะคะ เขาก็เริ่มออกลูกแล้วค่ะ ฟักแฟงสุเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ เขากำลังออกลูกนะคะ ฟักแฟงสุนะคะ กำลังออกลูกเลยค่ะทุกคน นี่นะคะ เดี๋ยวก็จะใหญ่ค่ะ ตอนนี้เขายังเล็กอยู่ค่ะทุกคน ปลูกต่างแดนดีนะคะ ก็ยังได้กินนะคะทุกคน ถ้าช่วงหน้าหนาวก็จะหนาวมากค่ะ แต่ช่วงซัมเมอร์ก็ช่วงนี้อากาศ ร้อน มีแดดมีฝนอยู่ค่ะทุกคน ก็ถ้าเขาได้ฝนดีเขาก็จะแตกยอดแตกกอดีค่ะทุกคน อันนี้ก็อีก2ต้นนะคะ ฟักแฟงสุค่ะ นี่ก็บวบนะคะของสุอีกหนึ่งต้นค่ะ นี่ต้นที่สองนะคะเลื้อยขึ้นมาคือบนค้างเนี่ยค่ะค้างผักเนี่ยค่ะเขาเลื้อยขึ้นมานี่แล้วนะคะ นี่ค่ะต้นที่3ก็โตเลื้อยขึ้นมาแล้วนะคะ อีกหน่อยก็จะได้กิน ฝักเขาแล้วนะคะ กินลูกเขาแล้วค่ะ บวบไทยนะคะ อันนี้คือบวบไทยค่ะ อันนี้เป็นขึ้นช่ายนะคะ สุปลูกใส่กระถางไว้ค่ะ ก็ โตแล้วค่ะทุกคนนี่ค่ะก็งามดีค่ะ อันนี้โมร็อกโกมินท์นะโมร็อกโกมินท์นะคะ มิ้นท์ฝรั่งค่ะ สะระแหน่ฝรั่งนะคะ ก็งาม แตกยอดดีค่ะ ทุกคนงามมากเลยค่ะ ทุกคนงามนะคะเนี่ยค่ะ ค่ะในกระถางนี้นะคะ แต่ก่อนนี้สุปลูกไว้เต็มเลยค่ะ สุแยกออกไปปลูกข้างนอกบ้างแล้วนะคะ พอแยกปุ๊บเขาก็เริ่มโตค่ะ เริ่มโตเริ่มเป็น ต้นใหญ่แล้วค่ะทุกคนเนี่ยค่ะ เริ่มงามแตกกองามแล้วนะคะ ปลูกแบบธรรมชาติเลยค่ะ ปลูก ปลอดสารพิษนะคะ ที่สุใส่ก็มีนะคะ ปุ๋ยคอกนะคะ แล้วก็เหมือนเล็บวัวเล็บอะไรแบบนี้นะคะ ใส่ไปด้วย แล้วก็มีกาแฟ นะคะ ผงกาแฟที่เรารับประทานแล้วนะคะ แล้วก็มี ผงกาแฟ แล้วก็มีเปลือกไข่ค่ะ สุก็ ใส่ผสมลงไปนะคะ ก่อนสุปลูกนะคะ ที่ สุไปดูได้คลิปก่อนๆนะคะ ที่สุ ลงไว้นะคะ แล้วก็ผสมปุ๋ยนะคะ ทุกคนเป็นปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยธรรมชาติเลยค่ะทุกคน นี่ก็เป็น ใบแมงลักนะคะ ที่สุมาปลูกนะคะ ตอนนี้ก็เริ่ม แตกกอแล้วค่ะ นี่ซื้อมาจาก เซ็นเตอร์ การ์เด้นเซ็นเตอร์อะไรนี่แหละค่ะทุกคน ซื้อมาแล้วสุก็นำมาปลูกลงในกระถางนี้ค่ะทุกคนก็เริ่ม แตกยอดแตกกอเลยนะคะ ทุกคนแตกยอดนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เขาก็ออกดอก พลึบเลยค่ะทุกคนนี่เป็นขึ้นช่าย นะคะ ต้นขึ้นช่ายนะคะ สุก็ มาปลูกใส่กระถางติด กำแพงเพื่อนบ้านเนี่ยค่ะทุกคน ติดใกล้ๆรั้วเพื่อนบ้านนะคะทุกคน อันนี้ก็อีก3ต้นนะคะ สุก็ปลูก นะคะ ใส่กระถางไว้นะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นหอมไทยเราค่ะ หอมแดงไทยนะคะ สุก็ ปลูก จากข้างนอกนะคะ สุก็นำมาปลูกใส่กระถางนี้นะคะทุกคน อันนี้เป็นชนิดเหล่าค่ะนะคะ เป็นหอมแบบเหมือนคล้ายๆหอมแบ่งนะคะ ที่เขาไม่ออกหัวเยอะนะคะ เขาก็จะแบบส่วนมากจะแบบ กิน ต้นกินอะไรเขาก็มีหัวอยู่ค่ะ แต่หัวไม่ใหญ่เหมือนหอมทั่วไปนะคะ น่าจะคล้ายๆหอมแบ่งบ้านเรานะคะ ที่นี่เขาเรียก ชนิดเหล่าค่ะทุกคน อันนี้ก็เป็นต้นแมงลักนะคะ สุก็มาปลูกในกระถางนะคะ ก็คือปลูกในร่มนะคะ ต้นแมงลักบางต้นสุก็ปลูก ด้านนอกนะคะที่มีแดดนะคะ แต่ปลูกในร่มนี่เขาจะโตดีค่ะทุกคนตัว แตกก็ต้นเริ่มต้นใหญ่แล้วค่ะทุกคนเนี่ยค่ะ นี่ปลูกในร่มนะคะนี่ก็เป็นโหระพาค่ะนี่ก็ปลูกในร่มเช่นกันค่ะนำมาปลูกในกระถางนะคะ แต่ต้นนี้เขายัง ต้นไม่ใหญ่ค่ะเพิ่ง เหมือนจะเริ่มโตนะคะ เริ่มแตกยอดอยู่ค่ะทุกคน ก่อนไปนะคะเดี๋ยวเรามาแวะมาดูแตงโม นี่ค่ะที่เขาเลื้อยมาตรงนอก สวนเลยค่ะทุกคน สวนหญ้านะคะ ก็เลื้อยออกมาข้างนอกเลยนะคะ นี่กำลังจะมีลูกแล้วค่ะ นี่ค่ะแตงโมสูนะคะ ก็เลื้อยออกมา ด้านนอก นี้เลยนะคะ ตรงสวนสนามหญ้าเลยค่ะ ทุกคนคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ วันนี้ก็พาทุกคนมาชื่นชม ผักผลไม้ที่สุปลูกนะคะว่าเขา โตมากน้อยแค่ไหนนะคะ สุก็จะอัปเดตให้ทุกคนได้ดูเรื่อยๆนะคะ ที่ผลผลิตนะคะที่สุ ได้ปลูกนะคะ ในต่างแดนนะคะ ว่าผักผลไม้ส่วนนี้ค่ะ ก็ สามารถโตได้ดีนะคะในต่างแดนนะคะ อย่างเช่นพริกเนี่ยค่ะเขาก็จะโตดีเหมือนกันนะคะ ทั้งด้านนอกแล้วก็ในเรือนเพาะชำก็จะโตดีค่ะ ค่ะ ทุกคนวันนี้สุก็ พาทุกคนมาดู ก็เพื่อเป็นน้ำจิ้มนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ก็จะให้ดู อัปเดตอยู่เรื่อยๆนะคะทุกคน ค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะในคลิปถัดไปนะคะ ชอบกดไลค์ใช่กดติดตามให้สู่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ